ตำนานกำไลอาถรรพ์แห่งวัดสุวรรณาราม หากจะพูดถึงวัดเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนาน ทั้งการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ และความหลอนสุดสะพรึงกลัว ก็คงหนีไม่พ้นที่จะต้องพูดถึงวัดเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และเป็นวัดที่ขึ้นชื่อมาก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือ วัดสุวรรณารามราชวิหาร หรือวัดทอง ในสมัยกรุงธนบุรี วัดสุวรรณาราม หรือวัดสุวรรณ ตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยฝั่งตะวันตก เข้าทางถนนจรัญสนิทวงศ์ ตรงข้ามกับบางขุนนนท์ เป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดทอง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนาขึ้นใหม่ทั้งพระอาราม และพระราชทานนามว่า วัดสุวรรณาราม นอกจากนี้ สมเด็จกรมพระราชวังมหาสุรสิงหนาท ทรงมีพระราชศรัทธา สร้างเมรุหลวงสำหรับใช้ในการพระราชทานเพลิงศพ เจ้านายและขุนนางผู้ใหญ่ ซึ่งตามประเพณีต้องนำไปฌาปนกิจนอกกำแพงพระนครชั้นนอก เมรุหลวงที่วัดสุวรรณาราม ใช้มาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 4 ในรัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์วัดสุวรรณาราม และให้ช่างเขียนภาพฝาผนังในพระอุโบสถด้วย ถือเป็นการประชันฝีมือกันระหว่างจิตรกรฝีมือเยี่ยม เช่น หลวงวิจิตรเจษฎา หรือทองอยู่ ผู้เขียนเนมิราชชาดก กับหลวงเสนีบริรักษ์ หรือคงแปะ ผู้เขียนมโหสถชาดกเป็นต้น วัดสุวรรณารามราชวิหาร หรือวัดทองในอดีต เป็นสถานที่สำคัญที่พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงมีพระราชดำรัสให้นำตัวเชลยศึกพม่าจากค่ายบางแก้ว ในจังหวัดราชบุรีในสมัยนั้น ไปประหารชีวิต และเมื่อมาถึงสมัยกรุงธนบุรี ลานวัดสุวรรณารามแห่งนี้ ก็ขึ้นชื่อในการใช้เป็นสถานที่ในการประหารเชลยศึกสงครามจากประเทศพม่า โดยใช้การตัดคอ นอกจากลานวัดจะเป็นที่ตัดคอเชลยศึกแล้ว บริเวณวงเวียนสนามวัดสุวรรณาราม ในสมัยนั้น ยังเป็นที่ฝังศพของชาวพม่าที่จับตัวมาได้มากมายอีกด้วย นอกจากประวัติศาสตร์จะจารึกเรื่องบริเวณตรงนี้ไว้ เมื่อครั้งที่มีการขุดปรับแต่งพื้นที่บริเวณนี้ในยุคสมัยใหม่ ช่างก่อสร้างก็ได้พบเจอกระดูกคนมากมายบริเวณนี้ตามประวัติศาสตร์จารึกไว้ ดังนั้น ตำนานเรื่องเล่าที่มีการพูดถึงเรื่องหลอนภายในวัดสุวรรณารามนั้น จึงมักจะมีคนพูดกันอยู่บ่อยครั้ง เกี่ยวกับเรื่องของความน่ากลัวที่วัดแห่งนี้ โดยชาวบ้านเล่ากันว่าในช่วงเวลากลางคืน หากใครเดินออกมานอกบ้าน และผ่านมาที่วัดแห่งนี้ มักจะเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่ แข็งแรงบึกบึน นุ่งผ้าเตี่ยว แต่ว่าส่วนบนนั้นจะไม่มีหัว ซึ่งผู้คนมักจะเห็นกันแทบทุกคืน โดยชาวบ้านบอกว่าในสมัยโบราณ หลังจากที่มีการประหารชีวิตของเชลยศึกพม่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่นั้น ก็จะนำศพที่ถูกตัดคอ มาฝังไว้ที่บริเวณพื้นที่ ซึ่งในปัจจุบันนั้นก็คือบริเวณโรงเรียนวัดสุวรรณารามนั่นเอง โดยชาวบ้านมีการเล่าเกี่ยวกับเรื่องของวัดสุวรรณารามได้ว่า มีการค้นพบโครงกระดูกมากมายบริเวณลานวัดสุวรรณารามแห่งนี้ และยังมีเรื่องเล่าน่ากลัวเช่น มีคนงานเคยพบกระดูกท่อนแขน หรือท่อนขาก็ไม่ทราบได้ แต่มีกำไลคล้องอยู่ แสดงว่าเจ้าของกำไลนั้น น่าจะเป็นทหารพม่า ระดับนายกองชั้นผู้ใหญ่ มียศสูงพอสมควร เรื่องราวอันโด่งดัง ที่เกิดขึ้นในวัดสุวรรณาราม จะเป็นเรื่องราวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกำไลอาถรรพ์ ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมานานหลายสิบปีแล้ว เรื่องกำไลอาถรรพ์ ตำนานเล่าขานที่น่าขนลุก และโด่งดังเป็นอย่างมาก เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่า ถ้าสมมุติเราไปเจออะไรบางอย่าง ที่เป็นสิ่งของอยู่ภายในวัด เป็นไปได้ อย่าพยายามเก็บมาไว้ที่บ้านโดยเด็ดขาด เพราะเราไม่รู้ว่าของสิ่งนั้น จะมีเจ้าของตามมาทวงคืนหรือไม่ เรื่องเกิดขึ้น เมื่อมีคนงานคนหนึ่งดันไปพบกับกำไลทอง ถูกคล้องอยู่ที่ท่อนกระดูก คนงานที่ขุดเจอ จึงแอบนำกำไลนั้นไปขาย เพื่อนำเงินไปซื้อของกินและอาหาร ให้ภริยาที่กำลังท้อง หลังจากที่ทานอาหารกันจนอิ่ม ใช้จ่ายกันจนพอในคืนนั้น เขาก็นอนหลับกันไป แต่คืนนั้นแปลกกว่าทุกคืน คือเป็นคืนที่เงียบสงบ ไม่มีแม้เสียงหมาและเสียงแมลง เงียบจนผิดสังเกต แต่คนงานก็ไม่คิดอะไร นอกจากหลับกับภริยาเป็นปกติ แต่จู่ๆคนงานนั้นก็ฝันประหลาด เห็นทหารพม่ามานั่งคร่อมบีบคอทวงกำไลคืน และบอกกับคนงานว่า ถ้าหากไม่ยอมมาคืน จะมาเอาชีวิตภรรยาไป จากนั้นไม่กี่วัน ด้วยความที่คนงานไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ และคิดว่าเป็นแค่ฝัน จึงไม่ได้จัดการอะไรเพื่อไปนำกำไลนั้นกลับมา และแล้วเรื่องร้ายก็เกิดขึ้น อยู่ๆภริยาของคนงานก็เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ โดยที่ตายในขณะที่มีลูกอยู่ในท้อง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าตายทั้งกลม และต่อมาเริ่มมีคนพบเจอวิญญาณทหารพม่า คอขาดเดินไปมาอยู่ที่ลานวัดสุวรรณารามอยู่บ่อยครั้ง จนต้องมีการตั้งศาลเพียงตาเอาไว้ ที่บริเวณโรงเรียนวัดสุวรรณารามแห่งนี้ ที่น่าสนใจก็คือ หากผู้ใดที่มาไหว้ศาลแห่งนี้ แล้วมองเข้าไปในศาล ก็จะเห็นเป็นรูปภาพวาดที่เป็นรูปกองทหารพม่าไว้ทั้งหมด 3 รูป บ้างว่าเป็นการระลึกถึงดวงวิญญาณทหารพม่าที่เสียชีวิตในอดีต และไม่เพียงผีของทหารพม่าเท่านั้น ยังมีวิญญาณผีตายตนอื่นอีก ที่คอยหลอกหลอนผู้ที่ผ่านไปมาในเวลาค่ำคืน จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่วัดเล่าให้ฟังว่า ขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดกำลังตรวจตราความเรียบร้อย เวลาประมาณตี 2 ได้เดินไปตรวจตราที่บริเวณท่าน้ำของวัด แต่ก็ต้องตกใจแทบทรุด ขาสั่น เมื่อเห็นภาพร่างหญิงสาวผมยาว นั่งห้อยขาอยู่ที่หัวเรือ และคิดว่าในเวลานั้น ไม่น่าจะมีคนมานั่งอยู่บริเวณนี้ เนื่องจากดึกมากแล้ว ประกอบกับคำบอกเล่าที่ว่าวัดนี้ผีดุอยู่แล้ว ความเฮี้ยนของวัดสุวรรณาราม ยังมีผู้พบเห็นเรื่องราวของวิญญาณอยู่ไม่ขาดสาย จนต้องมีการตั้งพีระมิดเล็กๆ ไว้ที่หน้าศาลพระภูมิ โดยมีความเชื่อกันว่า สถานที่ตรงไหนที่มีความอาถรรพ์มากๆ ก็จะใช้พีระมิดสะท้อนสิ่งอาถรรพ์นั้นออกไป วัดสุวรรณารามในปัจจุบัน ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ มีจุดเด่นที่นอกจากความสวยงามภายนอกของวัดแล้ว ยังมีภาพเขียนหรือจิตรกรรมฝาผนังโบราณที่งดงาม เหมาะแก่การไปเยี่ยมชมร่องรอยของประวัติศาสตร์ แทบไม่เหลือร่องรอยของความตาย และกลิ่นสาบสางของเหล่าวิญญาณเร่ร่อน ที่เคยอาละวาดหลอกหลอนผู้คนเหมือนในสมัยก่อนอีกแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ